ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มกับ ยี่สิบสอง นาทีนะครับ สำหรับคู่ที่เลือกมาคุยกันวิเคราะห์กันเนี่ยนะครับ อยู่ในศึกลาลิก้าสเปนนะครับ จะลงทำการแข่งขันในเวลา หก ทุ่มนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างเซบีย่ากับบายาโดลิดนะครับ ก็คู่นี้นะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยเละทั้งคู่นะครับ เละทั้งคู่เซบีย่าเนี่ยเละต่อเนื่องมา เอ่อ เรียกได้ว่า สองสาม ฤดูกาลแล้วนะครับ ในขณะที่บายาโดลิดในฤดูกาลนี้นะครับ พวกเขาเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยต้องบอกว่าแพ้รวดนะครับ นี่นะครับ บายาโดลิดเนี่ยเล่นเกมเยือน สาม นัดนะครับ ปรากฏว่าพวกเขาแพ้รวดนะครับ แล้วก็เสียถึง สิบสาม ประตูและยิงได้เพียงประตูเดียวนะครับ ในขณะที่เซบีย่านะครับ เซบีย่าในการเฝ้ารังเนี่ยนะครับ เอ่อ ต้องบอกว่าเล่นในบ้านไป สาม เกมนะครับ แพ้ไป สอง เกมครับ เพิ่งจะชนะได้ในนัดล่าสุดครับนะ แล้วก็เซบีย่าเป็นทีมที่ยิงประตูน้อยมากครับ น้อยมากเลย ถ้าเราดูกันที่ผลงานนะครับนะ เดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยนะครับ ดูกันที่ผลงานเนี่ยต้องบอกว่าลงเตะในลาลิก้าไปทั้งหมด หก เกมแล้วนะครับ สำหรับเซบีย่านะครับ มีนัดเดียวที่ยิงถึง สอง ประตู นั่นก็คือนัดเปิดสนามเปิดฤดูกาลนะครับ ในการบุกไปเสมอลาสพามัส สองสอง นะครับ หลังจากนั้นมานะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยเซบีย่ายิงได้เต็มที่ก็เม็ดเดียวครับ แล้วส่วนใหญ่จะแพ้ด้วยนะครับ เออ ส่วนใหญ่แพ้ หนึ่ง ประตูต่อสองเนี่ย สอง เกมนะครับ แพ้ ศูนย์สอง หนึ่ง เกมนะ เสมอ ศูนย์ศูนย์ ชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ย ดูแล้ววันนี้นะครับ ราคาที่เขาให้เซบีย่าต่อถึง หนึ่ง ลูกอ่ะ ผมมองว่า โอ้โห โคตรมหาแพงเลย เพราะโดยหลักๆ โดยตรรกะทั้งหลายแล้วน่ะ มัน มัน มันต่อไม่ได้ มันต่อเยอะ ถึงแม้ว่านะครับ ถึงแม้ว่าสถิติของการเจอกันของคู่นี้ โอเคละ เซบีย่ามันต่อเกินลูกเกือบจะทั้งหมดนะครับ เห็นไหม แต่สถิติที่เจอกัน สาม สาม ฤดูกาลล่าสุด สาม ครั้งล่าสุดเนี่ยดีกว่านะครับ เอ่อ เซบีย่าไม่สามารถเอาชนะทีมเยือนอย่างเรอัลบายาโดลิดได้นะครับ เสมอไป สาม เกมเลยนะครับ <laughs> แล้ว แล้วฤดูกาลเนี้ยก็ ก็ยังยิงไม่ได้อะ เออ คือถ้าจะให้ยิง สอง ประตูเนี่ย มัน มันยากเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา แต่วันเนี้ยพวกเขาก็ยังดันให้เซบีย่าต่อหนึ่งลูกนะครับ อืม นี่คือ นี่ นี่คือ เอ่อ นี่คือเรียกว่าจุดสังเกตนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผม ผมดูแล้วนะ ผมดูจากอย่างเงี้ย เพื่อนๆคิดว่าหน้าต่อหรือหน้ารอง <laughs> ถ้าดูจากสถิติตรงนี้นะ สถิติการเจอกันไม่ชนะมา สาม ฤดูกาลล่าสุดนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เล่นในลาลิก้ามา หก เกมเนี่ย เพิ่งจะยิง สอง ลูกได้เกมเดียวอะ่ะ แล้วก็เป็นแพ้เป็นเสมอซะนะครับ วันนี้กับการยกให้เซบีย่าต่อลูกอะ่ะ ผมว่าเซบีย่ามา เออ เพื่อนๆว่าไง ผมว่าเซบีย่ามา อ้าว หลายท่านบอกว่านะ แต่ไอ้บายาโดลิดมันแพ้มาสามนัด สามนัดแล้วนะ วันนี้มันน่าจะเก็บแต้มได้หรือเปล่า เจอกับเซบีย่าซึ่งสิงปืนฝืดนะครับ สิงปืนฝืด ผมมองว่าเซบีย่ามันฝืดจริงนะครับ มัน มัน มันฝืดแน่ๆแหละนะครับ มันฝืดแน่ๆแหละ แต่ว่า ดูเกมรับของ ดูเกมรับของไอ้เจ้าบายาโดลิดแล้วมัน มันไม่ไหวอะ ถึงเซบีย่าจะใช้โอกาสเปลืองหรือจะบุก ได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือบุกได้เนี่ย โอกาสที่บายาโดลิดมันจะโดนอะ ผมว่ามัน มันสูงนะ คือมัน มันเละเทะอะกองหลังอะนะครับ แล้ววันนี้ราคามันก็ต่อเกินตัวด้วยนะครับ ยังมองว่า ยังน่าอยู่เซบีย่านะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเซบีย่าเนี่ย เกมในบ้านฤดูกาลเนี่ยแพ้ไปสองแล้วอะนะ จากสามเกมอะ ผมมองว่าวันนี้ยังไง โอ้โห จะไหวไม่ไหวก็ไม่รู้อะ เล่นในบ้านวันนี้มัน มัน มันต้องเต็มที่แหละ นะครับ มันต้องเต็มที่แหละ แล้วก็ เอ่อ ไม่น่าถึงแพ้แล้วแหละ <laughs> เหมือนเมื่อวานเนี่ย ไม่น่าถึงแพ้จริงๆนะ แต่แม่งก็แพ้เฉยอะ ไอ้วันนี้ก็เหมือนกันนะ มอง มองทรงอะ มันอยู่ที่เซบีย่าจะทำได้หรือไม่ได้อะเนาะ เออ เราก็วิเคราะห์ไปตามเนื้อผ้านะครับ ส่วนหน้างานจะเป็นยังไงก็ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ละกันนะครับ แต่ว่าว่ากันตามเนื้อหาแล้วเนี่ย ผมมองว่าวันนี้เซบีย่ามัน มันยังดูได้เปรียบเยอะนะครับ มันยังดู ดูได้เปรียบเยอะ แล้วก็ อืม ดูจาก fixed odds อะ เพื่อนๆ fixed odds มันต้องได้แล้วนะ เซบีย่าวันนี้ <laughs> เอาจริงๆนะ เออ ตั้งแต่ราคาเปิดแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยอาจจะดูแล้ว เฮ้ยนะ ดูน้ำเนี่ยแม่งจ่ายสองกว่าอย่างเงี้ย มันจะ มัน มันจะได้กินเต็มอย่างนี้เลยเหรอ อย่าลืมว่าตรงนี้นะ ณ ราคาล่าสุดเนี่ยมันลูกสองกว่าก็จริงนะ แต่ถ้าเรามองว่ามันคือครึ่งควบบวกสิบล่ะ เห็นไหม ซึ่ง ตรงนี้ก็ใช่ไง เจ็ดแปด เห็นไหม เออ เจ็ดกว่า เจ็ดปลาย เจ็ดกลาง อย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็กดน้ำไง คือมันมีทั้งโอกาสที่เซบีย่าจะเฉือนหรือชนะขาดนะ ผมก็มองอย่างนี้ นะครับ ถึงแม้ว่ามัน มันจะดูล้นๆตั้งแต่ราคาเปิดแรกอะนะครับ เห็นไหม แต่ fixed odds อะ ต้องบอกเลยว่า บายาโดลิดมันไม่ไหวจริงๆนะ ดูการจ่ายอะ ครึ่งควบลูกได้ สี่จุดเจ็ดห้า หนึ่งลูกเนี่ยได้ ห้าจุดเจ็ดห้า มันดูก้ำกึ่ง แต่ถ้าดูโดย โดยภาพรวมแล้วอะ จ่ายให้เซบีย่าแค่ หนึ่งจุดหก เอง นะครับ แล้วก็ เอ่อ ตอนมันเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ยังดูเหมือนว่า คือโอกาสเบียดมันมีนะวันเนี้ย สำหรับเซบีย่านะ ผม ผมดูว่ามัน อืม เนี่ย แล้วดูราคา handicap ครึ่งแรกเนี่ย ปอได้ เจ็ดเก้า เองนะ ปอได้น้อยด้วยนะครับ ครึ่งลูกเนี่ยได้ ได้เต็มเสีย เจ็ดหก นะครับ ถึงแม้ว่าสูงแรกจะดูเปิดดูต่ำๆนะนะ โอ้โห เม็ดเดียว เม็ดเดียวเสมอตัวเลยนะ ครึ่งแรกใช่ไหม อืม ผมดูจาก handicap แล้วก็ fixed odds อะ ผมว่าเซบีย่ามานะครับ แล้วก็ เอ่อ ไอ correct score เนี่ย จะเห็นว่ามันก็ยังเป็น rate ที่ค่อนข้างต่ำนะ อ่า เนี่ย มองดูว่าเขาให้โอกาสที่ ที่ไอบายาโดลิดมันจะยิงได้เนี่ย มันจ่ายค่อนข้างสูงอะนะครับ แล้วก็หน้าเสมอก็ยังสูงกว่า สอง สกอร์แรกอีกด้วยซ้ำนะครับ อ่า เห็นไหม เห็นไหม มันมีโอกาสเฉือนกับมีโอกาสขาดไปเลย เห็นไหม rate มันค่อนข้าง ค่อนข้างใกล้กันอะเห็นไหม อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ สำหรับเนื้อหาเรื่องตัวเลขตรงนี้ ทีนี้ อืม ดูบายาโดลิดนะครับ บายาโดลิดเนี่ยก็ถือว่า ยิงน้อยมากนะครับ ยิงน้อยมาก ยิงแค่สองประตูอ่ะ เนี่ย ในนัดบุกไปแพ้เซตาบิโก้นะ แล้วก็ นัดเปิดฤดูที่อุตส่าห์สตาร์ทดี เอาชนะเอสปันยอน หนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ดูแล้ว ถ้าเซบีย่ายิงได้อะ ผมมองว่ามัน มัน โอกาสที่บายาโดลิดมัน มันจะตีเสมอ หรือมัน มันจะพลิกกลับมาแซงเหมือนไอ้เมื่อวานเนี้ย ผมว่ามัน มันไม่น่าจะใช่อ่ะ มันไม่น่าจะใช่อ่ะ เพราะว่า เอ่อ fixed odds มันก็ไม่ได้นะ จริงๆแล้ว fixed odds ของบายาโดลิดมันไม่น่าจะไหวนะครับ มันไม่น่าจะไหว คือคู่เนี้ย น่าจะมีผลแพ้ชนะเลยนะครับ คิดว่านะ มันน่าจะมีผลแพ้ชนะเลย คืออาจจะเป็นการเปิดแรกของทั้งเซบีย่าแล้วก็บายาโดลิดก็ได้นะครับ เพราะจะเห็นว่า หน้าของตรงเนี้ยมันจ่ายสูงนะ อืม มันจ่ายสูงอ่ะ ผมมองว่ามันจ่ายสูงอ่ะ อืม เพราะงั้นคู่เนี้ย ผมขอเลือกอยู่เซบีย่านะ ขอต่อเซบีย่าที่ครึ่งควบลูกบวกสิบนะ หนึ่งลูกเนี่ยผมว่ายัง ยัง ยังดูนั่นไปอ่ะ ผมมองว่าที่โต๊ะพับเขาก็น่าจะเปิดครึ่งควบบวกสิบนะ เออ ใช่ไหม แต่ว่าใน เอ่อ โต๊ะพับอ่ะ มันจะลงทุน สิบเอ็ด เวลาได้ได้แปด ใช่ไหม ก็คือลงทุน เอ่อ หนึ่งร้อยสิบ เวลาได้ได้แปดสิบ เวลาโดน โดน หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหมล่ะ ถ้าราคาบวกสิบอ่ะ ใช่ไหม แล้วก็ ถ้าโต๊ะพับมันได้เจ็ดแปดนะครับโต๊ะพับเนี่ยมันได้เจ็ดแปดมันมันมันลงทุนแค่ร้อยเดียวนะครับ อันเนี้ยร้อยเดียวได้เจ็ดสิบแปดเห็นไหม อันนี้ลงทุนร้อยสิบอ่ะได้แปดสิบแต่มันลงทุนมากกว่าไงในในบอร์ดเนี่ยมันลงทุนแค่ร้อยเดียวใช่ไหม เออเห็นไหม ประมาณเนี้ยนะครับประมาณเนี้ย ทีนี้ไปดูตารางคะแนนอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อก็ถ้าวันนี้นะครับถ้าวันนี้ เซบีย่าสามารถเอาชนะได้เนี่ยก็จะหายใจคล่องมานิดนึงครับก็จะมีไปเป็นแปดแต้มนะครับ แปดแต้มตอนนี้จะไปอยู่กลางตารางนะอืมแปดแต้มตรงนี้จะไปอยู่กลางตารางมันจะมาเกาะอยู่กับ ลาโยแล้วก็เบติสนะครับ อืมไม่ว่าเซบีย่าหรือบายาโดลิดชนะวันนี้ จะมีแปดแต้มก็จะหลุดจากโซนนี้ไปนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่า มันมีโอกาสนะ ที่มันจะเปิดแลกกันเลย <laughs> เออถ้าเปิดแลกกันเลยผมก็ยังมองว่า เกมรับเซบีย่าถึงมันจะห่วยมันก็ห่วยไม่เท่าของวายาโดลิดหรอวะเอา เออเอาลองดูครับนะ ดูว่าวันเนี้ย <laughs> จะจะจะหมดเคราะห์หมดโศกกันหรือยังนะครับโอ้โหดิ่งเหวมาตลอดเลยนะครับเราก็ไปตามเนื้อผ้าอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับแต่ผมมองว่าวันเนี้ย ราคาที่มันเปิดให้เซบีย่ามันเปิดสูงมากครับในยามเนี้ย ครึ่งลูกก็แพงแล้วสำหรับเซบีย่าการจะชนะในแต่ละเกมการจะยิงได้แต่ละเม็ดเนี่ยมันยาก แต่การเปิดให้บังคับให้ยิงสองเม็ดแบบนี้นะครับ ในสถิติก็ไม่เคยจะชนะในในสามครั้งล่าสุดที่เจอกันนะแล้วก็ ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ก็ยิงเกินสองไม่มีเลยอ่ะมียิงแค่สองเม็ด นัดเดียวจากหกเกมอ่ะโอ้โหดูมุมไหนแล้ววันเนี้ย เซบีย่ามันก็แพงมหาโคตรแพงอ่ะนะครับนะเพราะงั้นคู่เนี้ยผมขอเลือกเซบีย่านะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมครับเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็สละเวลาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ให้ทีนะครับให้ด้วยนะส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับผ่านการสมัครสมาชิกนะครับ เอ่อก็สามารถแอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับทีเด็ดน้ามูนะครับ ก็ข้อมูลต่างๆแล้วก็ทัศนะก็จะส่งตรงถึง ไลน์ส่วนตัวของท่านไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะครับ ก็ไปถึง ไลน์เลยเปิด ไลน์อ่านเปิด ไลน์ดู ได้จบหมดนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ